สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมช่างเช็คจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับวันนี้พาทุกท่านมาชมผลงานชุดครัวปูนของผมอีกสองชุดครับในหนึ่งหลังครับตอนนี้ลูกค้าให้ความไว้วางใจผมก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจผมเข้ามาติดตั้งชุดครัวสองชุดครับใน ชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นอ่าที่เป็นเรียกว่าเป็นครัวไทยแล้วก็ครัวฝรั่งครับตามที่ท่านเจ้าของบ้านได้เรียกนะครับผมพื้นที่ตรงนี้อยู่ จังหวัดปทุมครับอำเภอ บ้านกลางนะครับแถวแถวแยกปทุม แยกปทุมอ่า แยกปทุมที่มีโรงพยาบาล โรงพยาบาลอยู่นะครับแล้วก็มีตลาดเรียกว่าตลาดพูนทรัพย์นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมว่าการติดตั้งไม่ใช่การติดตั้งติดตั้งเสร็จแล้วการใช้ฟังก์ชันในการใช้งานของตัว หน้าบานแล้วก็ตัวตู้แขวนเนี่ยมี หน้าตาออกมาแบบไหนในชุดครัวสองจุดนี้นะครับผมอันนี้เป็นลูกค้าสร้างบ้านเองนะครับติดต่อกันมาก็รอคิวกันเป็นปีครับผม ก็ ก่อนที่จะมาติดตั้งก็จะติดตั้งเสร็จครับแต่รอคิวเป็นปีก็ลูกค้าก็ อยู่ในช่วงที่แบบทำบ้านเองส่วนมากลูกค้าที่ทำบ้านเองก็นั่นแหละครับอาจจะมีการเลื่อนการ ขยับคิวออกขยับคิวเข้า ช่วงนี้ผมนี่สลับคิวกันวุ่นเลยครับเพราะว่าถ้าเป็นลูกค้าที่แบบ ทำบ้านเองเนี่ยส่วนมากแล้วคือ ในการทำบ้านเองเนี่ยส่วนมากจะเลทนะครับผมพอเลทปุ๊บผมก็ต้องหาลูกค้าที่เป็นแบบ บ้านที่แบบเขาขายเป็นแบบสำเร็จรูปขายเสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาแทรกพอแทรกพอเกิดการแทรกกันเนี่ยการจัดคิวก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงนะครับคือทำงานกันแบบสารวนเลย สองวันเข้าบ้านหลังนี้สามวันเข้าบ้านหลังนี้อะไรเนี่ยครับแต่ก็อันนั้นเป็นปัญหาที่ผมก็จะพยายามจัดการให้มัน ลูปให้มันลงตัวให้มากที่สุดนะครับผม ก็สาธยายเยอะแล้วตอนนี้เดี๋ยวไปชมหน้าตาแล้วก็ผลงานของชุดครัวชุดนี้กันครับว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนครับ ครับผมผลงานอีกหนึ่งผลงานครับสองผลงานก็ได้ครับอันนี้ผลงานแรกนะครับชุดนี้เป็นครัวไทยนะครับเป็นลักษณะของตัว L นะครับแล้วก็อีกคันนึงครัวด้านในนะครับเรียกว่าแพนที่นะครับผมอ่าตัวนั้นเป็นลักษณะของตัว I นะครับ อ่าก็เดี๋ยวเราเอา ครัวไทยก่อนนะครับเป็นลักษณะของชุดครัวตัว L นะครับผมก็เดี๋ยวไล่ความยาวก่อนนะครับ นี่ ยาวเลยตัวนี้อยู่ที่ประมาณสามเมตรหกสิบเซนครับด้านยาวด้านนี้นะครับ ลูกค้าเวลาวัดพื้นที่ให้ผมอยากได้ราคาก็คือลูกค้า ท่านผู้ชมนะครับ วัดรวมมาให้ผมเลยไม่ต้องหักอะไรนะครับวัดแบบผนังชนผนังด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับด้านนี้ก็ วัดผนังมาชนผนังเลยนะครับแบบนี้ ด้านนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรสี่สิบครับผม ครับก็ความสูงของเคาน์เตอร์นะครับ ก็ความสูงของเคาน์เตอร์นะครับจะประมาณนะครับอยู่ที่ประมาณแปดสิบหกเซนนะครับกล้องจะเห็นไหมนะ ครับ อ่าแปดสิบหกเซนนะครับตัวนี้นะครับชุดโกชุดนี้ใช้ top เป็นตัวหินสังเคราะห์คริสตัลไว้นะครับ คุณสมบัติของคริสตัลไว้ก็คือเวลา โดนพวกน้ำหรือว่าของเหลวเนี่ยครับเราวางจนลืมแก้วกาแฟเรานะครับ เราวางไว้ปุ๊บลืมมันก็ความของเหลวก็ไม่ซึมผ่านลงไปในตัวเคาน์เตอร์นะครับไม่เป็นดวงเราก็ วางเราก็เช็ดทำความสะอาดปกตินะครับใช้น้ำสบู่ หรือว่าน้ำเปล่าปกติก็ได้นะครับหรือว่าตัวนี้ใช้น้ำยาเช็ดกระจก ที่ว่ามีขายในเซเว่นไอสีน้ำเงินนะ ฉีดแล้วก็เช็ดหน่อย นะครับในการทำทำความสะอาดนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับผมก็ จะทำการติดตั้งตัวโครงสร้างครัวปูนก่อนนะครับผมก็จะลงคลิปแยกเป็นคลิปทำทำงานวันแรกจะมาติดตั้งตัวโครงสร้างปูนนะครับวันที่สองเข้ามาก็คือจะเป็นการปูกระเบื้องวันที่สองกับจนกว่าที่จะติดตั้งเสร็จเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายงานแล้วเพราะว่า มัน มันมันก็มีงานที่แบบ step ไปข้างหน้าอยู่แต่ว่ามันมองภาพรวมไม่ออกนะครับผมก็เลยกะจะถ่ายงานแค่ว่า วันที่เข้าไปติดตั้งหน้างานวันแรกนะครับแล้วก็ติดตั้งงานเสร็จนะครับจะได้มองมองภาพออกนะครับ วันแรกที่ผมเข้าไปผมก็จะขีดเส้นหาระดับนะครับแล้วก็ วางตัวโครงสร้างแบ่งเป็นช่องๆนะครับผม แล้วก็ตัวโครงสร้างผมเนี่ยผมก็จะทำเป็น step นะครับ step แบบนี้นะครับ step แรกคือตัวขับตัวขาของโครงสร้างนี้ครับครับ แล้วก็ step ที่สองคือตัวแผ่นรับ top นะครับ แผ่นรับ top ปูนนะครับตัว step ที่สามก็คือตัวหินนะครับจะยื่นออกมานะครับ แล้วก็ ทำไมผมต้องทำแบบนี้เพราะว่า ถ้าทำให้หน้าบานเป็นแบบนี้นะครับเรายืน ยืนประกอบอาหารอยู่นะครับยืนโขกทำงานอยู่ตรงเนี้ย ตัวผมเนี่ยเนี่ยแทบจะขานี่จะไม่เกี่ยวไอ้ตัวมือจับเลยนะฮะ นะครับแล้วก็ยืนได้นานนะครับเพราะว่าตัว ตัวนิ้วเท้าเราเนี่ยยื่นเข้าไปในตัวเคาน์เตอร์ แล้วนะครับแต่ว่าตัวเราเนี่ยพิงอยู่กับ top นะครับทำให้ทำงาน ง่ายขึ้นนะครับ ก็เนี่ยฮะนี่มีเตาอบมีมือจับอยู่นี่แทบจะไม่เกะกะเลย นะครับอ่า step แรกแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกับแบบ อาจจะเป็นว่า ถ้าพูดถึงก็คือสมมติว่าท่านมีน้ำหยดมันก็หยดไหลหยดผ่านนี้นะครับไม่หยดลงหน้าบานแต่มันก็เรื่องเล็กน้อยครับปัญหาตัวนั้นแต่หลักๆก็คือการทำเป็น step นี้อยู่ในเรื่องของอ่าหนึ่งการยืนทำทำงานของเราบนนี้ไม่เกะกะตัวหน้าบานนะครับสอง ก็คือ พอมันเป็น step แล้วเนี่ย ความหนาของปูนมันก็จะโดนย่อยไป นะครับ จากที่ว่ามันต้องหนาแบบขนาดเนี้ยที่ว่าวงกบกับตัวปูนมาแนบกันเนี่ยตัวเนี้ยหนาเป็นประมาณ เป็นสิบเซนแต่ว่าเราย่อยออกมาตัวนี้ได้หกตัวนี้ได้สี่มันก็เลยมองให้ดูว่าปูนเนี่ย มันมีความเทอะทะน้อยความหนาน้อยนะครับมันก็หลอกตาในส่วนนั้นของเราก็ดีที่สองครับผมประมาณนี้ นะครับที่ผมเลือกทำเป็น step ให้กับ ลูกค้าแล้วก็ผมอันนี้คือผมทำเป็นมาตรฐานของผมเลยนะไม่ใช่ว่าบ้านหลังไหนจะ ตรงอะไรผมขอทำเป็นแบบ step ของผมอย่างนี้เพราะว่าอันหนึ่งอันนี้ผมก็หล่อมาสำเร็จรูปของผมแล้วแล้วก็ตัวแผ่น top ปูนผมก็หล่อมาเสร็จแล้วนะครับผม ก็มันก็เกี่ยวเนื่องกันกับตัว sink ด้วยที่ผมหล่อมานะครับเดี๋ยวอธิบายไป อีกทีหนึ่งนะครับเรื่อง sink ทีนี้พอผม หล่อเคาน์เตอร์เสร็จแล้วนะครับต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือการปูกระเบื้องนะครับการปูกระเบื้องตัวกรอบตัวด้านนอกของเคาน์เตอร์เอยนะครับด้านนอกนี่ผมปูหมดเลยนะเนี่ยด้านใต้นี้ก็ปูเนี่ยฮะ ครับผมด้านใต้ปูปูทำไมเพราะว่าเวลาเรา เราลูบดูระหว่างกระเบื้องกับถ้ามันเป็นปูนแบบนี้นะฮะ ปูนแบบนี้ผิวสัมผัสมันก็ต่างกันนะครับอันนี้เป็นกระเบื้องเราก็ มันมีความเนียนมากกว่ากระเบื้องแล้วก็เช็ดทำความสะอาดง่ายกว่าที่จะเป็นสีนะครับแล้วก็ผมก็สารภาพโดยตรงเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวแผ่น top ปูนผมเนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังมีความโค้งอะไรของมันอยู่นะครับตอนที่เราปู top หินแล้วเราก็มาจัดระดับให้ตัวกระเบื้องตัวเนี้ย ให้มันอยู่ในแบบแนวใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับผม ก็แล้วข้างในปูด้วยไหมข้างในก็ต้องปูด้วยครับผมนี่เริ่มแรกเราก็ต้องปูภายในนะครับ โคปูนี่แนะนำว่าต้องปูภายในทุกช่องเลยนะครับ ครับไม่ว่าจะเป็นช่องที่เป็นกล่องกล่องลิ้นชักลักษณะแบบกล่องแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยตู้ลิ้นชักแบบนี้ผมก็ปูข้างในนะ อันนี้มองไม่เห็น <laughs> ต้องเป็น ต้องเป็นตู้แบบนี้แล้วถึงจะมองเห็น อันนี้จะมองเห็นไหม ไม่เห็น
ไม่มีเป็นกล่อง
นะครับ ไม่มีมองไม่เห็นนะครับ แต่ก็ปูหมดครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าความชื้นของปูนเนี่ย มันจะคายออกมาตลอดเวลาแหละ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็เหมือนกัน เราจะมีเราจะได้กลิ่นอับชื้นของอ่าตัวปูนนะฮะ หลักๆเลยนะครับ พอปูนแล้วทีนี้ไม่มีอากาศถ่ายเทก็จะขึ้นราครับ มีกลิ่นอับขึ้นราไปนะครับ ทางที่ดีก็คือ ปูกระเบื้องนะครับผม อ่ะ ต่อมาพอปูกระเบื้องเสร็จแล้วผมทำอะไรต่อก็คือนี่ครับ ปูกระเบื้องผนังนะครับ ปูพื้นเบื้องผนัง ในการปูกระเบื้องผนังถ้าระบบไฟแบบนี้ของลูกค้านี้ มันไม่ได้อยู่ใน ในพื้นที่ของมันผมก็ทำการย้ายให้บางทีย้ายเยอะบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ แล้วแต่หน้างานว่าหน้างานนั้น ควรจะย้ายไปตำแหน่งไหนครับแต่สังเกตเอ๊ะทำไมตัวนี้ทำไมเอาสูงไม่เท่ากันตัวนู้นอันนี้ของเก่าเขา ครับของเก่าถ้าผมย้ายลงมาปุ๊บเดี๋ยวเพิ่มสายไฟอะไรก็จะกลายเป็นยุ่งยากไปอีกก็ขอเป็นตำแหน่งเดิมนะครับ ก็มีย้ายตำแหน่งตัว ปลั๊กของเครื่องดูดควันด้วยปกติของเครื่องดูดควันนะครับถ้าไม่ใช่รุ่นนี้นะถ้าเป็นของยุโรปมีขายตามห้างก็ปลั๊กไฟเขาจะอยู่ในปล่องนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ปลั๊กไฟเขาอยู่ด้านข้างนะครับผมจะเดินเข้าไปในปล่องก็ได้แต่ว่ามันกลายเป็นว่าต้องเอาปลั๊กของของตัวที่อยู่ด้านนอกเข้าข้างในมันย้อนแย้งไปนิดนึงผมก็เลยอ่ะให้อยู่ด้านนอกแล้วก็ ทางบริษัทเขาก็ให้ปลั๊กไฟอยู่ด้านนอกด้วย ด้านนอกก็ดีตรงที่ว่าสมมติเราไปต่างจังหวัดเราถอดออกเลยได้เลย นะครับ อ่าปูกระเบื้องเสร็จแล้วทำยังไงต่อก็ติดตั้งตัวท็อปหินนะครับ ตัว ตัวท็อปหินนี้ก็ใช้วิธีเจียนะครับเจียลบมุมแล้วก็เจียก็ขัดเงาหน่อยนะครับ ขัดเงาตอนเจียนะครับเพราะว่าการขัดเงาตอนเจียนี่ก็ความ ปกติแล้วเนี่ยพวกสันพวกนี้ถ้าไม่โดนเจียมามันจะผิวด้านๆจะไม่เงาเท่ากับเท่ากับตัวผิวท็อปด้านบนนะครับสีมันจะต่างกันแต่ถ้าเจียเงามันก็จะทำให้มีความ เนียนตามากขึ้นนะครับ อ่ะตัวนี้ก็ drop ลงนิดนึงนะครับอันนี้สำหรับครัวไทยโดยเฉพาะเลยนะครับ มีสังเกต โครงสร้างของตัวนี้นิดหนึ่งครับอลองสังเกตด้านนี้นะฮะเป็นกระเบื้องครับผม นะฮะสังเกตด้านโน้นนะฝั่งโน้นครับ ฝั่งนี้ เป็นไม้ อ่าครับ เอ๊ะทำไมล่ะครับเพราะว่าลูกค้าเขา ขอทำหลักทำตามหลักฮวงจุ้ย นะครับว่าขอฝั่งเนี้ย ไม่มีธรณีแบบนี้นะครับไม่มีการยกพื้นเทพื้นปรับพื้นขึ้นแบบนี้ครับขอเป็นแบบ คล้ายๆกับ built-in ผมก็ ทำเป็นแบบนี้ให้ ยัดเข้าไปในช่องเลยนะครับลองดูไอ้คลิปย้อนหลังผมที่เป็นบ้านหลังนี้นะครับว่าอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้เทพื้นขึ้นมาเลยครับก็คือเนี่ยภายในเป็นแบบนี้ขึ้นมาเลยแต่ว่าผมทำเป็นบานหลอกไว้ให้นะครับ ไล่ระดับกันของตัวนี้นะครับหน้าบาน นะครับผมอ่ะทีนี้ถึงเวลา มาดูฟังก์ชันข้างในกันนะครับว่าเป็นแบบไหนอ่าเริ่มตัวแรกนะครับอันนี้ลักษณะแบบนี้คือเป็นบานเลื่อนนะฮะ ครับ ติดตั้งตะแกรงสองชั้นนะครับเป็นแบบ ลด แรงกระแทกนะครับ soft close นะครับอ่ะผมเรียกว่าเป็น soft close ดีกว่ามันดู ดีกว่า แล้วก็หน้าบานผมก็นี่ ใส่นี้นะครับ นี่ หมุดฝังเลยครับมันหลุดยากอยู่แล้วไม่ต้องไปใช้ตัวกาวสองหน้าแปะเพราะว่าพื้นที่น้อยใช้กาวสองหน้าแปะใช้ไปสักพักหลุดใช้เป็นแบบเจาะฝังไปเลย นะครับ ก็อธิบายนิดนึงครับ หน้าบานตัวนี้นะครับ เป็นหน้าบานไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับไม้ไม้ เอช เอ็ม อาร์ ไม้กันชื้นนะครับเป็นไม้รุ่นใหม่ที่ เขาคิดคำนวณมาเรื่องของการแรงอัดแล้วก็เติมสารที่เป็นสารกันชื้น นะครับเวลาโดนน้ำก็ ไม่บวมอาจจะบวมก็บวมช้ามากช้ามากกว่า รุ่นก่อนๆที่เป็นไม้ ไม้พวก เอ็ม ดี เอฟ นะครับผม ครับส่วน วงกบนะครับ วงกบผมใช้เป็นไม้สะเดานะครับผม ไม้สะเดาคุณสมบัตินี่คือปลวกไม่กินนะครับผมโดนน้ำไม่บวมนะครับอันนี้เป็นไม้จริงนะครับตัวนี้เป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ ไม้ขึ้นรูปขึ้นมานะครับทำไมถึงไม่ใช้เป็นไม้สะเดาล่ะหน้าบาน ต้องเรียนตามตรงว่าไม้ธรรมชาตินี่ถ้าเอามาพ่นสีเนี่ยการเก็บงานเก็บรายละเอียดเนี่ยจะยากมากกว่า ตัวไม้อัดเพราะว่าไม้อัดนี่คือเขาจะเรียบเรียบแบบเรียบเรียบเสมอทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไม้จริงเนี่ย ความเรียบของเขาเนี่ยก็จะน้อยกว่าความอัดแน่นในพื้นผิวเนี่ยก็น้อยกว่าเพราะว่าอายุปีของไม้มันก็ต่างกันแล้วครับแล้วก็การดูดน้ำอะไรของไม้เนี่ยก็ ตัวไม้จริงมันมีเยอะกว่านะครับเวลาเราพ่นสีเราต้องบล็อกนู่นบล็อกนี่ถ้าลูกค้าเคยเห็นแบบว่าเอ๊ะทำไม สีมันมีแบบออกเหลืองๆบางครั้งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราบล็อกบล็อกน้ำที่มันอยู่ในเนื้อไม้ไม่ดีพอ มันก็ทำให้สีมันเพี้ยนได้นะครับผมอันนี้ก็ เลือกเป็นหน้าบานที่เป็นแบบ แบบนี้ก็ดีกว่าที่จะเป็นไม้สะเดานะครับแล้วก็ไม้สะเดาก็ความหนาก็มีแค่ สิบห้าเซนไอ้สิบห้ามิลขอขอไปครับ หนึ่งจุดห้า เซน นะครับอันนี้ส่วนที่เอาเราเอามาทำเป็นหน้าบานเนี่ยมันต้องประมาณสองเซนขึ้นไปนะครับ อ่ะตัวนี้ ก็เป็นเตาอบครับผม เตาอบทำเป็นกล่องไว้นะครับ นี่ ครับ อ่าแล้วก็ อ่าผมมีเพิ่มความสูงของตัว ช่องตัวนี้ด้วยนะอ่าเดี๋ยวเอาไปอธิบายตัวนี้จะได้เข้าใจง่ายนะครับแล้วคราวนี้ก็ใส่ถังแก๊สครับ ถัดมาครับ อ่าอันนี้จริงแล้วเป็นลักษณะตู้แบบนี้ผมก็จะชอบ ใช้เลื่อนแบบนี้มากกว่านะฮะอันนี้ว่าอันนี้ใส่ได้แค่ชั้นเดียวนะอีกชั้นหนึ่งนี่เกะกะกันแน่นะครับ ครับ อ่าตัวนี้เป็นลักษณะของตู้เลยนะครับยัดเข้าไปนะครับ มันคู่เลื่อนเลื่อนก็ดีกว่านะครับระวังของเนี่ยระวังแบบสมมุติของหนักนะครับเรายกแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ อ่าเรายกขึ้นวางวางแล้วก็เลื่อนเข้าไปง่ายกว่านะครับ ถัดมาครับเป็นลิ้นชักสามชั้นนะครับส่วนมากชั้นแรกผมก็จะทำเป็น ถาดใส่ช้อนให้นะครับ แล้วก็ ชั้นถัดมาชั้นกลางผมจะทำโล่งไว้เพราะว่าโล่งนี่มันจะใส่พวกมีดพวกตะหลิวทัพพีของที่เป็นยาวๆได้ง่ายมากกว่านะครับ อันนี้ก็ อาจจะเป็นขวดกระปุกหรือว่าอะไรนะครับ แล้วแต่จัดสรรนะครับ อ่าภายใน ตัวนี้นี่ครับตัวนี้สำคัญครับโดยเฉพาะช่องนี้ถ้าเราไม่ปูกระเบื้องเนี้ยเปิดออกมานี่จะมีจะได้กลิ่นถึงความร้อนกลิ่นอับตรงนั้นเลยนะครับ เปลี่ยนผมเปลี่ยนท่อให้ด้วยนะ เห็นท่อฟ้าไหมครับปกติเขาแถมมานี่เขาจะเป็นแถม แถมท่อเทาแบบนี้แหละบางครั้งก็บางยี่ห้อก็เป็นท่อย่นสวมใส่เลยครับใช้ไปสักพักก็อาจจะหลุดได้ผมก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้คงทนกว่านะครับ แล้วก็ นี่ฮะ ถ้าสมมุติว่าตันใช่ไหมครับเศษอาหารตันเราหมุนเกลียวตัวนี้ออกมาปุ๊บ ทิ้งเศษใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ ปูนผมนี้ทะลุถึงข้างในเลยนะครับ ครับไม่เทกั้นนะฮะแล้วก็ ผมชี้แจงนิดนึงเผื่อท่านผู้ชมแบบไม่ได้ ไม่ได้ให้ผมทำเนาะแล้วก็บางทีเปิดมาเจอช่องผมเนาะ ในมุมเนี้ยพยายามพยายามมีแบบนี้นะครับ มีทั้ง ห่างด้านด้านซ้ายหรือว่าห่างด้านต้องเป็นแบบนี้นะครับเป็น L แบบนี้ไม่เอาแบบ เทแล้วไม่มีตรงนี้เพื่อที่จะเอาหน้าบานไปยึดนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าทำไมครับเพราะว่าเวลาหน้าบานเปิดมาเนี่ยหน้าบานมันมีระยะของมันนะบางทีก็ไปติดมือจับแบบนี้กันนะครับควรควรที่มีเป็นแบบนี้นะครับมีซ้ายแล้วก็มีขวานะครับมีแกบซ้ายแกบขวานะครับไม่ควรเอาไปชิดนะครับชิดถ้าสมมุติของผมนี่ชิดนี่เลย หน้าบานเลื่อนไม่ได้เลยนะครับนี่ก็คืองานเข้าเลยนะครับต้องรื้อเลยนะ อ่า ครับหวังว่าคงจะเข้าใจที่ผมอธิบายเนาะว่าควรจะมีระยะห่างนะครับระยะห่างอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็ต้องมีประมาณสักเจ็ดเซนถึงสิบเซนขึ้นไปนะครับผมไม่ต้องกลัวเสียพื้นที่นะครับตัวนี้ อ่า ถัดมาครับ อ่าตัวนี้เลนลิ้นชักอันนี้เป็นสองชั้นดีเลยนะครับใส่ของได้เยอะ นะครับทีนี้ อ่าแล้วก็ ผมจะบอกว่าอันเนี้ยยี่ห้อนี้คือไม่ตายตัวเลยนะเพราะว่าบางทียี่ห้อนี้มีสำหรับใส่ตู้ ใส่ตู้แปดสิบอย่างเดียวยี่ห้อนี้มีใส่ตู้หกสิบ เจ็ดสิบแต่ไม่มีแปดสิบมันก็เลยผมก็เลยผสมยี่ห้อไปนะครับแล้วก็พื้นที่ของเราเนี่ยบางทีก็ใส่แปดสิบได้เจ็ดสิบได้แล้วแต่พื้นที่ผมก็เลยต้องจัดสรรแบบนี้ให้กับ ลูกค้าครับว่า ขอขอไม่ระบุยี่ห้อไปนะครับเพราะถ้าระบุยี่ห้อไปทำให้ผมต้อง fix fix ว่าตัวนี้ต้องไซส์นี้อย่างเดียวมันก็เลยถ้าเป็นไซส์นี้อย่างเดียวมันทำให้พื้นที่ด้านข้างมันเหลือ ครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับชุดครัวชุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูรอบๆของห้องนี้ก่อนนะครับ เอ๊ะติดเราบอกติดตั้งครบหรือยัง น่าจะครบไปเนาะหน้าบานแล้ว อ่า กลับมาต่อเลย อันนี้ตัว I ครับผม หน้าบานแบบเดียวกันนะ ครับ ตัวนี้หน้าบานก็ทำเป็นอ่ะผมลืมอธิบายหน้าบานทำเป็นแบบ บานลูกฟักนะครับบานลูกฟักห้องนู้นก็ลูกฟักเหมือนกันอันนี้ทำเองนะครับไม่ ไม่ได้ ให้โรงงานไหนทำนะครับทำลูกฟักทำวงกบทำหน้าบานเองนะครับผม อ่ะมาชุดครัวตัวนี้ก็เป็นลักษณะชุดครัวตัว I นะครับ ใช้ top เป็น คริสตัลไว้เหมือนกันนะครับคุณสมบัติก็อย่างที่แจ้งนะครับโดน น้ำของเหลวก็ไม่สามารถซึมผ่านได้นะครับ นะครับก็เจีย ครับเป็นแบบเจียขัดเงานะครับผม ครับนี้มีตู้แขวนด้วยนะครับเดี๋ยวอธิบายเรื่องตู้แขวนนะครับอ่ะเอาขนาดก่อนนะครับขนาดอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับนี่ครับเวลาวัดก็วัดชนผนังเลยนะครับไม่ต้องเว้นสมมุติลูกค้าอยากจะเว้นใส่ตู้เย็น ไม่ต้องเว้นเลยนะครับเพราะว่าตู้เย็นเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องขนาดอีกทีหนึ่งนะทีนี้ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับผม นะครับแล้วก็ห้อง ห้องสูงประมาณน่าจะสองเมตรแปดสิบนะครับนี่ฮะก็ตู้แขวนผมก็ทำชนฝ้าให้นะครับ อ่าครับอ่ะมา คลิปจะยาวเกินไปผมขออธิบายเลยนะผมเริ่มฟังก์ชันข้างในเลยเนาะนี่ครับข้างย่างข้างในเหมือนข้างในแต่เห็นไหมครับว่า ช่องแคบลงนะครับ นี่ฮะ ครับช่องนี้กว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบเซนนะครับผมห้องนู้นข้างในแปดสิบเซนครับแล้วก็ถ้าเป็นยี่ห้อที่โด่งดังหน่อยเขาก็จะทำแค่แปดสิบอันนี้มีเจ็ดสิบด้วยนะครับ บานตัวบานพับผมก็ใช้เป็นแบบ soft close ให้นะครับ ครับถัดมาก็อันนี้ตรง sink ครับ ตรง sink ก็ทำลักษณะเหมือนข้างในเลยครับ อันนี้ถ้าดูของเก่าผมผมนี่ ทำการ เคลื่อนย้าย ตำแหน่งตัวน้ำดีกับน้ำทิ้งให้ด้วยนะครับ ครับอันนี้ครับมีเสา นะครับก็เลยทำเป็นชั้นให้นะครับ ชั้นนี้เลื่อนไม่ได้นะครับตายตัวเลยครับแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ลิ้นชัก สามชั้นนะครับ ส่วนสีนี่ลูกค้าอ่า custom เองได้เลยนะครับเลือกมาให้ผมได้เลยนะครับ อ่า ว่าลูกค้าอยากได้สีอะไรนะครับก็คือเราเลือกใน Pantone ของสี ที โอ เอ ผมใช้ Pantone สี ที โอ เอ เป็นหลักนะครับก็คือลูกค้ามันจะมีตัวเลขใช่ไหมครับผมก็ผสมตาม Pantone ตัวนั้นของ number สี ที โอ เอ นะครับผมแล้วก็ ลูกค้าเลือกสีไหน นะครับหน้าบานสีไหนตัวกล่องลิ้นชักผมก็พ่นสี ตามตัวสีหน้าบานเลยนะครับ ครับ อ่าอันนี้ตู้แขวนข้างบนนี่ฮะ ตู้แขวนข้างบนก็นี่ลูกค้าบางท่าน <laughs> คิดให้ผมคิดราคาว่าเออ อ่าปกติคิดเมตรเท่าไหร่คือ ผมก็ตอบยากผมก็เลยต้องบอกกับลูกค้าว่าอ่าผมขอทำแบบแล้วก็ อ่าแบบตามพื้นที่จริงแล้วก็ความต้องการของลูกค้าว่าต้องการแบบไหนนะครับเพราะว่าถ้าบอกว่าเป็นเมตรใช่ไหมครับ ก็แปลว่า ความสูงของตู้มันก็ต้องเท่ากันหมดแล้วก็ค่อยมาคิดราคาทีนี้ถ้าความสูงของตู้ต่างกันเราก็มาเพิ่มราคามันก็คำนวณยาก ผมก็เลยขอบอกว่า ขอเป็น ทำแบบตามพื้นที่ทำความต้องการก่อนแล้วก็ค่อยคิดราคาออกมาแล้วก็คิดเป็นใบๆให้นะครับอ่ะ ตัวนี้ตู้ก็สูงนะครับ ถ้าเป็นแบบสั่งทำก็แบบนี้แล้วครับก็ได้ความสูงแปลกๆประหลาดนะครับนี่ สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าเซนนะครับ กว้างอยู่ที่ห้าสิบห้าสำหรับใส่ไมโครเวฟนะครับไมโครเวฟนี้ช่องอยู่ที่ สามสิบสองแต่ว่าสูงโดยรวมก็อยู่ที่ประมาณสามสิบห้านะครับกว้างก็ห้าสิบห้านะฮะแล้วก็เวลาผม ทำอันนี้ผมจะมีตัว ซีลซีลหรือว่าตัว ช่องเสริมช่องเสริมอันนี้เป็นบานหลอกใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่าเผื่อว่าถ้าเราทำพอดีเลยเราไม่รู้หรอกว่าผนังเราเนี่ยมันได้ฉากแค่ไหน ควรที่จะมีตัวนี้หลอกไว้หน่อยสิบเซนเนี่ยก็คือ เยอะเกินไปแล้ว ก็อยู่ในช่วงประมาณไม่เกินสิบเซนนะฮะแล้วก็เวลาเราเปิดมาเห็นไหม มือจับเราอ่ะมันไม่โดนผนังครับถ้าเราเอาชิดเลยเหลือสองเซน มือจับเราอาจจะโดนผนังได้นะครับแล้วก็เกะกะเราเวลายืนนะครับ อันนี้ก็บานเปิดนะฮะ ความสูงสูงต่างระดับเล่นระดับกันนิดนึง นะครับ อ่าอันนี้ทำเป็นตัว กล่องหลบเสาให้นะครับ ครับ นี่ก็มีชั้นปรับชั้นปรับระดับนี้เลือกปรับระดับได้ตามใจชอบเลยครับ ตามความสูงของของที่เราวางว่าควรจัดแบบไหนนะครับ ครับบานคู่นี่ มองแล้วบานคู่ <laughs> หน้าบานกว้างไม่เท่าไม่เท่ากันนะฮะตัวนี้เจ็ดสิบเซนนะครับ ครับ ตัวนี้เจ็ดสิบห้าเซน <laughs> ห้าเซนก็เอา <laughs> ครับ อ่านี่ ครับ ครับแล้วก็ทำบัวปิดบนฝ้าไปนะครับส่วนมากผมชอบทำบัวไม่เอาตู้ ไม่เอาตู้เนี้ยชิดฝ้าไปเลยชอบให้มีพื้นที่ว่างนิดนึงนะครับแล้วก็ตู้ของผมนี้เป็นลักษณะเอาขึ้นไปแขวน นะครับมันต้องมีพื้นที่สเปซหน่อยนึงนะครับ นี่ก็มีเนี่ยฮะ มีที่เนี่ยมีตัวเสริมข้างหน่อยเห็นไหมฮะตัวนี้เล็กสุด ตัวนี้ประมาณสี่เซนนะครับ ครับ อันนี้งานนี้ก็มีทำอะไรบ้างหนึ่งก็ตัว โครงสร้างปูนนะครับ โครงสร้างปูนสองปูกระเบื้องผนังนะครับปูกระเบื้องเคาน์เตอร์ ปูเสร็จแล้วก็ติดตั้ง top นะครับติดตั้ง top เสร็จแล้วก็เริ่มติดตัว ตู้แขวนนะครับ ติดตั้งตู้แขวน ติดตั้งหน้าบานแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์พวกซิงค์นะครับ ครับผมหลักๆโดยรวมก็ประมาณนี้ นะครับ ดูโดยรวมอีกทีนึงนะครับ ครับการ ทำงานใช้เวลานานไหมในการติดตั้งชุดครัวชุดครัวหนึ่งถ้าเป็นแค่ตัว ไอ ตัวนี้นะครับก็อยู่ประมาณอ อยู่ภายในสองอาทิตย์ไม่เกินสองอาทิตย์นะครับแล้วถ้ารวมกันก็อยู่ประมาณสามอาทิตย์นิดๆนะครับในการ ทำงานในการติดตั้งให้เสร็จนะครับที่หน้างานแต่ว่าส่วนของตัว หน้าบานแล้วก็ตู้แขวนเนี่ยต้องผลิตก่อนนะครับใช้เวลาผลิตนี่ประมาณ หนึ่งถึงสองเดือนนะครับตัวนี้นะครับต้องผลิตก่อนที่โครงสร้างปูนจะเข้านะครับผมถ้าเข้าโครงสร้างปูนโครงสร้างปูนเสร็จก่อนก็ต้องรอตัวหน้าบานเข้าไปติดตั้งให้นะครับผม ครับในส่วนของ ชุดครัวของผมที่ผม เน้นจุดขายของผมก็คือผมจะทำให้ตัวหน้าบานนี้ใกล้กันมากที่สุดนะครับ ระยะห่างนี้อยู่ประมาณสองเซนนะครับระยะห่างอยู่ประมาณสองเซนนะครับตัวนี้ต้องมีแกบหน่อยลูกค้าบางท่านอยากอยากได้ชิดเลยของผมทำไม่ได้นะครับของผมยังมีระยะห่างอยู่นะครับ ก็ทำไมผมต้องมีระยะห่างของโครงสร้างนะครับเพราะว่าสมมุติตัวนี้เสียหายใช่ไหมครับน้ำรั่ว ตัวนี้ก็ไม่เสียหายตาม นะครับสมมุติว่าน้ำรั่วทั้งน้ำรั่วแบบเราไม่อยู่น้ำเกิด รั่วจากตัวน้ำดีตัวเนี้ย น้ำดีตัวสายน้ำดีหมดอายุ ครับเกิดรั่วแล้วน้ำไหลนองเต็มเต็มบ้านเลย โดยที่ตัวนี้เราก็แค่เอามาเช็ดทำความสะอาดพอแล้วก็ส่วนพวกนี้ตู้ด้านข้างพวกนี้น้ำก็มาไม่ถึงและ ใช้งานได้ปกตินะครับ หลักๆที่ผม นำเสนอก็คือหน้าบานใกล้กันนะครับไม่ได้เป็นแบบห่างๆถ้าใกล้กันเห็นไหมครับว่า ได้หน้าบานสี่ชุด <laughs> ถ้าเป็นแบบทำห่างๆบางทีลูกค้าอาจจะได้แค่สามชุดที่เป็นแบบไม่ใช่เป็นแบบลิ้นชัก มีแบบนี้ด้วยนะครับ ครับผมก็ ฝากไปด้วยครับสำหรับผลงานชุดครัวปูนกึ่งกับ ชุดหน้าบานสั่งทำ นะครับของ รับทำเคาน์เตอร์ครัวปูนของผมนะครับหวังว่าชุดครัวสองชุดนี้ก็อาจจะเป็นไอเดียสำหรับตกแต่งห้องครัวของท่านผู้ชมที่กำลังหา ช่างเข้าไปติดตั้งชุดครัวอยู่นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ กด ติดตามกด ไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับถ้ากดติดตามก็คือเดี๋ยว จะได้เห็นผลงาน อีกหลายๆชุดของผมในเป็นแนวทางในการไปติดตั้งชุดครัวของท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ปลอปลอขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจผมเข้ามาติดตั้งชุดครัวสองชุดนี้นะครับผมขอตัวแล้วครับสวัสดีครับ